Whoa!
เครื่องมือและอุปกรณ์ในงานปูน
ครับสำหรับการจับเหลี่ยมเสานั้นนะเดี๋ยว เรามาเรียนรู้และปฏิบัตินะครับก่อนที่จะไปปฏิบัตินั้นเราต้องรู้จัก นะครับเครื่องมืออุปกรณ์ในการที่เราจับเหลี่ยมเสาก่อนตัวแรกเลย นะเป็นเครื่องมือที่สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือเป็นเกียงกออิฐหรือเกียงใบโพที่เราใช้กันอยู่หรือเคยเห็นนะอันนี้จะเป็นกระบะนะครับกระบะหรือปูนที่ไว้สำหรับปั้นปูนในการจับเหลี่ยม ก็จะมีลูกดิ่งนะครับมีตลับเมตร มีเอ็นเนี้ยที่จะขึงแนวนะครับมีดินสอนะไว้มาร์กจุดได้แล้วก็มีแปรงใส่น้ำที่จะช่วยในการที่เราจะจับเหลี่ยมเนี่ยให้มีความชื้นนะก่อนที่เราจะปั้นปูนขึ้นไป มีระดับน้ำนะครับในการช่วยจับดิ่งหรือระดับได้นะครับมีบรรทัดถือปูนหรือว่าสามเหลี่ยมนะที่เราจะจับแนวแนวแนวดิ่งของเหลี่ยมนะให้มันสวยงามนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เป็นถังปูนที่เราจะใส่ปูนนะครับที่เราจะปั้นหรือว่าจับเหลี่ยมเสา